เอาละครับ ไปดูการตัดเส้นสี ที่มันมีปัญหาสำหรับหลายๆคนในการตัดเส้น สีทองนะฮะ คือ พอตัดเส้นสีทองแล้วเนี่ยมันเส้นมันไม่คม ทำไงให้มันคม เราต้องใช้สี ที่มันข้นข้นกว่าปกติ นะ แล้วก็ใช้แดงเข้มนิดนึง นะครับ คือถ้าเราใช้สีที่มันเป็นน้ำเนี่ย มันจะไม่คมมันจะ คือเส้นมันใสนั่นเองครับ นะครับ งาน ที่เป็นทองเนี่ย สีแดงเวลาตัดเส้นนะมันจะทำให้ทองมัน มันสุกขึ้นนะ อันนี้เป็นคลิปหลัง ซึ่งเนื้อหาที่เขียนนี่เป็น เป็นสิงเรื่องราวของ นางมัทรีฮะ ในวันนัก ในทศชาติชาดกเนี่ย ตอนกันมัทรีนี่แหละ เนื้อหามันเรื่องราวมันก็จะเข้ากับ งานไทยมากเพราะว่ามันจะมีเรื่องของสิงห์ ไทยๆจะเขียนเรื่องอื่นก็ได้เรื่อง ที่มันมี ที่จะให้มีทองเนี่ย ทำไงให้ งาน เอาละครับ มาชม การตัดเส้นกันต่อ นี้เราล่างไว้แล้ว ก็ตัดไปเลยมันจะบูดจะเบี้ยวอะไรก็ไม่เป็นไร เพราะว่า มันจะได้ดูเป็นชีวิต แบบช่างโบราณนะฮะ อืมเขาก็ไม่ได้ปราณีตอะไรมากมายเพราะว่ามันบางทีมัน มันขึ้นอยู่ที่อารมณ์ นะ การตัดเส้นเนี่ย อารมณ์ดีมันก็เนี้ยบบางทีอารมณ์หงุดหงิดมามันก็ไม่เนี้ยบก็มี แม้งานช่าง มันเลยดูเป็นชีวิต ได้อารมณ์แบบชีวิตเลยว่าอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีเกิดขึ้น